สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมคนโสดทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็น ดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ มาดูกันว่าพลังงานของชาวธาตุลมคนโสดจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ชาวธาตุลมได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ ก็จะรวมอยู่ในธาตุลมหมดเลยค่ะ มาดูหน่อยนะคะว่าพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้ พลังงานไพ่แห่งความสุขขึ้นมาเนาะ พลังงานไพ่10ถ้วยนะคะ ก็มองว่าตัวคุณเองเนี่ยนะจะมีความสุข มากขึ้นนะคะ เป็นความสุขทางใจเนาะ ความสุขทางความรู้สึกนะคะ ไพ่ The Moon ช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกไหมนะคะ ไพ่8ถ้วยเนี่ย นกมองว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะอาจจะไม่ได้ คาดหวังอะไรเกี่ยวกับความรักแล้วนะคะนะ หรือว่าเป็นพลังงานที่แบบว่า คุณเพิ่งออกจากความสัมพันธ์มาก็ได้นะไพ่8ถ้วยเนี่ย เพิ่งออกจากความสัมพันธ์มาแล้วก็คุณมองไปข้างหน้านะคะ มองไปที่ ไกลๆอย่างมีความหวังอะมองไปที่อนาคตนะคะของคุณเอง คุณอาจจะเพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่มีสถานะก็ได้นะคะ คือเป็น ที่บอกว่าคุณไม่ได้คาดหวังอะไรกับความรักก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ทำให้คุณแบบคาดหวังอะไรไม่ได้อะเนาะตอนที่คุณอยู่นะคะนะ9ถ้วยนะคะพลังงานแห่งความสุขความอิ่มเอมใจนะคะสุขทางใจสุขทางกายนะ พลังงานไพ่9เหรียญก็เป็นคนที่แบบว่า มีความสุขแฮปปี้กับชีวิตของตัวเองนะคะมีเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ อาจจะขาดแค่ความรักนะคะคนรักอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ก็ถึงเวลานะที่คุณจะได้ มีช่วงเวลาดีๆในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะ นกมองว่าคุณกำลัง รอคอย ใครสักคนหนึ่งนะคะอย่างมีความหวัง เนาะ คุณไม่ได้รีบร้อนนะไพ่9เหรียญน่ะคุณอยู่ได้นะคะคุณดูแลตัวเองได้ แต่ไพ่10ถ้วยขึ้นมานั่นหมายถึงว่า พลังงานแห่งความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะบางคนก็โสดมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ Queen of Cups เก้าดาบคืออะไรคะ เจ็ดถ้วย โอ้ช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์มากๆจนแบบว่ามีคนเข้ามาทำให้คุณแบบ ปวดหัวเลยก็ได้นะ หมายถึงเข้ามาหลายๆคนนะคะ คุณอยู่ในจุดที่คุณเลือกได้ด้วยพลังงานไพ่เก้าเหรียญนะคะ นะ มีคนเข้ามารุมมาตุ้มคุณมาชอบคุณนะคะ มาสนใจคุณ คุณอยู่ในจุดที่แบบคุณเลือกได้อะเลือกได้จน เหนื่อยอะไม่รู้จะเลือกใครอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่ไพ่เดอะซันขึ้นมาเนี่ยมองว่า คุณจะได้เจอคนถูกใจคนที่ใช่นะคะ คนที่เขา ก็แฮปปี้ที่ได้เจอคุณ คนที่เขาก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ นกมองว่าไพ่สองใบนี้สอดคล้องกัน ก็คือคุณมีโอกาสได้เจอคนถูกใจคนที่ จะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อในอนาคตแน่นอนนะคะ มีพลังงานธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แล้วก็พลังงานของชาววันอาทิตย์นะคะ คนที่เด็กกว่าคุณหรือว่ามีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัย นกขอดูไพ่เจ็ดถ้วย Nine of Swords เจอกันผ่านโลกออนไลน์ เครื่องมือสื่อสารได้นะคะ แล้วก็คนคนนี้เขาจะมาหาคุณนะ ขึ้นไพ่ Nine of Swords นะคะ พลังงานชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วขอดูไพ่สี่ดาบค่ะ ใช่ บางคนเนี่ยคือ โสดมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ไม่มีอารมณ์ ไม่มีกระจิตกระใจที่จะแบบ คุยกับใครนะคะ ไม่อยากที่จะแบบ ออกจากบ้านนะ อยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คือ เข้าใจนะ คนที่แบบ เสียใจผิดหวังกับความรักอะบางทีก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะ ไปเดทหรือว่า ออกไปข้างนอกไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเหมือนกับ บางทีอะสภาพความรู้สึกเราสภาพจิตใจเรายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เนาะ แต่ตอนนี้ก็คือจะมีคนเข้ามานะจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ทางความรักนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานดีๆนะคะที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึก ใจฟูแล้วก็มีความสุข มากๆเลยอะ ขอดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ พลังงานของเขาคนนั้นไพ่สามเหรียญเจอกันผ่านงานผ่านเพื่อนผ่านสังคมได้นะคะเครื่องมือสื่อสารต่างๆไพ่หกดาบโอ้คนคนนี้คือเขาอยากที่จะ ซีเรียสกับคุณแน่นอนนะคะอยากที่จะลงเรือลำเดียวกันนะ ลงเรือลำเดียวกันอยากที่จะแบบ เดินหน้าต่อดูแลปกป้องคุณนะคะบางคนก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ ไพ่สามถ้วยค่ะเจอกันผ่านงานผ่าน งานเลี้ยงงานสังสรรค์เนาะสถานที่ที่มีเครื่องดื่มก็ได้ พลังงานของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ มีกำแพงสูงเหมือนกันนะคะคนคนนี้ เนี่ย อาจจะมีคนคุยคนมาชอบเขานะคะเขาเป็นคนที่ดูเจ้าเสน่ห์คนหนึ่งเลยแหละนะ แต่เขายังไม่ได้แบบเปิดใจให้กับใครขนาดนั้นนะคะ ที่ผ่านมาก็เป็นคนคุยไปอะไรไปนะ คือไม่ได้จริงจังในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะแต่พอมาเจอคุณนะคะ นี่เขาคิดถึงการที่ อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตนะคะเขาคิดถึงการที่ อยากจะทำทุกอย่างนะคะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาว่าเป็นไปได้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ไพ่ The World นะคะพลังงานของชาววันเสาร์หรือชาวต่างชาติคนที่ ทำงานเกี่ยวกับภาษาด้านการเดินทางก็ได้ เหมือนเขาอยากหยุดอยู่ที่คุณแล้วนะ นะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นรักแท้คุณเป็นคนที่ใช่อ่ะ เอาจริงๆคุณเพอร์เฟกต์คุณสมบูรณ์แบบในความรู้สึกเขาในสายตาเขานะคะ นะคุณเพียบพร้อมนะคะเขารู้สึกว่า อยากพัฒนากับคุณนะคะแล้วก็อยากหยุดอยู่ที่คุณแล้วอะนะ ไนท์ถือกระทาพลังงานชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู เขาชอบคุณมากนะคะคุณไปกระตุ้นเขานะคะทำให้เขาอยากจะทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อความรักความสัมพันธ์นี้ ไปกระตุ้นเขานะคะทำให้เขามีไฟแห่งความปรารถนานะคะมีพลังที่จะขับเคลื่อนเนาะความสัมพันธ์นี้นะคะอยากมาเจอคุณอะไรแบบนี้เลยนะก็จะมีการวางแผนที่จะเดินทางมาหาคุณถ้าคุณเป็นรักทางไกลนะ ขอดู action ของเขานะคะ ขอดู action ของเขานะ8ไม้นะคะเขาจะสื่อสารมากขึ้นแล้วเขาก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะถูก พัฒนานะคะ อุ้ยเพิ่งมาดูว่าคลิปกลับหัวนะทุกคน ทำยังไงดีเนี่ย หนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญหนึ่งไม้ควีนเหรียญนะคะ สิ่งที่เขาจะทำก็คือ เป็นสายทุ่มเทนะคะคนคนนี้นะ เขาอยากที่จะเทใจเขาอยากจะบอกความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณได้รับรู้นะเนี่ยนะ เขาจะหยุด ทางเลือกอื่นๆตัวเลือกอื่นๆนะคะ เขาจะหยุดอยู่ที่คุณนะขอดูไพ่สองดาว หนึ่งดาบ เขาจะทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นแล้วก็ มั่นใจในตัวเขา เขาจะเคลียร์ตัวเองนะคะ คนคนนี้ นกมองว่าเขาก็จะพิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณเหมือนกันนะ action ให้เห็นเลย คนอื่นๆที่ เขาอาจจะเคยมีคนคุย คนมาชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย ตัดออกหมดนะคะ นิ่งเลยนะ ไม่ไปไหนจากคุณนะคะ นะ เขาก็รู้ว่าเขาควรทำยังไงนะคะ ที่จะชนะใจ ชาวธาตุลมให้ได้นะ ไพ่เดทนะคะ พลังงานของชาวต่างชาติ พ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่า คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจก็ได้ เป็นหมอเป็นแพทย์นะคะ ทำงานอยู่ใน สถานที่พยาบาล action ของเขาคุณจะได้เห็นแน่นอนนะคะ ว่าเขาเนี่ย ชัดเจนกับคุณแค่ไหนนะ จะชนะใจคุณให้ได้ คนคนนี้เขาจะเปิดใจคุณให้ได้นะ ถ้าเกิดคุณมีความกลัว มีกำแพงในเรื่องของความรัก เขาก็จะทำให้คุณใจอ่อนนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยอยากจะให้โอกาสเขาเริ่มต้นใหม่กับเขาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรักนะคะ มาดูไพ่สรุปนะคะว่าไพ่อยากจะบอกหรือว่ามี อะไรนะคะที่จะสื่อสารถึงคุณนะ ห้าเหรียญ10 ดาบ 9 เหรียญ ไพ่บอกว่า อาจจะมีพลังงานของคนเก่าๆนะคะ ที่แบบจะมาง้อคุณอะ อันนี้ดูนิดนึงเนาะว่า เขาเคยทำร้ายคุณไหมนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่รักครั้งเก่าเนี่ยนะ เขาจะกลับมาทำร้ายคุณอีกนะคะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นพลังงานของคนเก่าๆที่จะกลับเข้ามาเนี่ย จริงๆคุณอยู่คนเดียวดีกว่า นะคะ พลังงานเก่าไม่ค่อยดีนะ สำหรับคนที่มีคนเก่ากลับมา ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ ไพ่สี่เหรียญ King of Cups Wheel of Fortune ไพ่บอกว่าพลังงานของคนเก่าๆมีโอกาสกลับมาด้วยนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็สำหรับคนใหม่ๆนะคะ นกมองว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาพรหมลิขิตระหว่างคุณและเขานะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอกันนะ ก็ต้องเจอนะคะ นะ 9 เหรียญเขาจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณ มีความสุขกับตัวเองนะคะ แฮปปี้กับชีวิตของคุณเองเนาะ แล้วก็คุณมีเกณฑ์ได้เจอกันผ่านการเดินทาง หรือว่าคนคนนี้นะคะ เข้ามาเพื่อที่จะแบบ เป็นความรักที่สบายใจให้กับคุณนะคะนะ เป็นรักทางไกลได้นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไพ่ก็บอกว่าเมื่อถึงเวลาคุณจะเจอคนคนนี้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ทุกการ support ให้กับช่องของเราเสมอมาค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากจะดูเพิ่มเติมเป็นพลังงานของคุณเองก็สามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาสอบถาม แล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆชาวธาตุลมมีความสุขในความรักนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ